เรื่องสามเณรราหุลครั้นพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณเมืองอารวีตามพระอัธยาศัยแล้วได้เสด็จจ้าริกไปทางกรุงโกสัมพีเสด็จจ้าริกไปโดยลำดับจนถึงกรุงโกสัมพีทราบว่าพระองค์ประทับอยู่ณพัทริการามเย่กรุงโกสัมพีนั้นภิกษุทั้งหลายได้กล่าวกับท่านราหุลดังนี้ว่าท่าน พระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติกขาบทไว้ว่าภิกษุไม่พึงนอนร่วมกันกับอนุปสัมบันท่านราหุลท่านจงหาที่นอนคืนนั้นท่านราหุลหาที่นอนไม่ได้จึงเป็นนอนในวัจกุดีครั้นเวลาใกล้รุ่งพระผู้มีพระภาคทรงเตือนบรรทมเสด็จไปวัจกุดีครั้นถึงแล้วจึงทรงพระกาศะแม้ท่านราหุลก็กระแอมรับ ใครอยู่ในที่นี่ข้าพระพุทธเจ้าราหุลพระพุทธเจ้าข้าราหุลเธอมันนอนที่นี่ทำไมทีนั้นท่านราหุลจึงกราบทูลเรื่องนั้นให้ทรงทราบลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมีกถาเพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่าภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้ภิกษุนอนร่วมก,กันกับอนุปสัมบัญได้สอถึงสามคืน แล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้พระอนุบัญญัติอันหนึ่งภิกษุใดนอนร่วมกันกับอนุปัมบันเกินสองถึงสามคืนต้องอาบัติปาจิตตีเรื่องสามเณรราหุนจบสิกขาบทวิพังคำว่าอันหนึ่งใดคือผู้ใดผู้เช่นใดนี้ที่พระผู้มีพระภาคตรัสว่า อันหนึ่งใดคําว่าภิกษุมีอธิบายว่าชื่อว่าภิกษุเพราะเป็นผู้ขอนี้ที่พระผู้มีพระภาคทรงประสงค์เอาว่าภิกษุในความหมายนี้ที่ชื่อว่าอนุปสัมบันเคือยกเว้นภิกษุนอกนั้นชื่อว่าอนุปสัมบันคคาว่าเกินสองถึงสามคืนคือมากกว่าสองถึงสามคืนคำว่าร่วมกันคือด้วยกัน ที่ชื่อว่าที่นอนได้แก่ที่นอนมีเครื่องมุงทั้งหมดมีเครื่องบังทั้งหมดหรือมีเครื่องมุงส่วนมากมีเครื่องบังส่วนมากคําว่านอนความว่าเมื่อดวงอาทิตย์อัสดงในวันที่สี่เมื่ออนุปสมบันนอนภิกษุก็นอนต้องอาบัติปาจิตตีเมื่อภิกษุนอนอนุปสมบันก็นอนต้องอาบัติปาจิตตี หรือทั้งภิกษุและอนุปสัมบันนอนต้องอาบัติปาจิตตีภิกษุลุกขึ้นแล้วกลับไปนอนอีกต้องอาบัติปาจิตตีบทภาชนีเตีกกะปาจิตตีอนุปสัมบันภิกษุสำคัญว่าเป็นอนุปสัมบันนอนร่วมกันเกินสองถึงสามคืนต้องอาบัติปาจิตตีอนุปสัมบันภิกษุไม่แน่ใจนอนร่วมกันเกินสองถึงสามคืน ต้องอาบัตดปาจิตตีอน Eugene, ุปสัสมบันภิกษุสำคัญว่าเป็นอุปสัมบันนอนร่วมกันเกินสองถึงสามคืนต้องอาบัตดปาจิตตีเตยกกะทุกกฎที่นอนมีเครื่องมุงครึ่งเดียวมีเครื่องบางครึ่งเดียวต้องอาบัดทุกกฎอุปสัมบันภิกษุสำคัญว่าเป็นอนุปสัสมบันต้องอาบัดทุกกฎ อุปสัมบันภิกิสุไม่แน่ใจนอนร่วมกันเกินสองถึงสามคืนต้องอาบัตทุกกฏอุปสัมบันภิกิสุสำคัญว่าเป็นอุปสัมบันนอนร่วมกันเกินสองถึงสามคืนไม่ต้องอาบัตอนาปฏิวาระภิกษุต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัตคือ 1. ภิกษสุนอนพักสองถึงสามคืน 2. ภิกิสุพักต่ำกว่าสอถึงสามคืน สภิกษุพักสองคืนพอคืนที่3ออกไปก่อนอรุณขึ้นแล้วกลับเข้ามาสี่ภิกษุนอนร่วมกันในที่นอนมีเครื่องมุงทั้งหมดแต่ไม่มีเครื่องบังทั้งหมดห้าภิกษุนอนร่วมกันในที่นอนมีเครื่องบังทั้งหมดแต่ไม่มีเครื่องมุงทั้งหมดหกภิกษุนอนร่วมกันในที่นอนไม่มีเครื่องมุงส่วนมากไม่มีเครื่องบังส่วนมากเ ภิกษุนั่งในเมื่ออนุปปสมบันนอน 8. ภิกษุนอนอนุปปสมบันนั่ง 9. ภิกษุนั่งและอนุปปสมบันก็นั่ง 10. ภิกษุวิกลจริต 11. ภิกษุต้นบัญญัติสหเสยยาสิกขาบทที่หจบ 1. มุสาวาทวัก 6. ทุติยสหเสยยาสิกขาบท ว่าด้วยการนอนร่วมกันข้อที่สองเรื่องพระอนุรุทธะสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพ,พุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของอนาถบิณิกะเศรษฐีเขโครุงสาวัตถีสมัยนั้นท่านพระอนุรุทธะเดินทางไปกรุงสาวัตถีแขวนโกศลถึงหมู่บ้านตำบลหนึ่งในเวลาเยน็นสมัยนั้น มีหญิงคนหนึ่งจัดสร้างเรือนพักแรมไว้ในหมู่บ้านนั้นครั้งนั้นท่านพระอนุรุทธะเข้าไปหาหญิงนั้นถึงที่อยู่ครั้นถึงแล้วได้กล่าวกับหญิงนั้นดังนี้ว่าน้องหญิงถ้าเธอไม่ลำบากใจอาตมาขอพักในเรือนพักแรมสักหนึ่งคืนนางกล่าวว่านิมนท่านพักเธอเจ้าค่ะฝ่ายพวกคนเดินทางเหล่าอื่นก็ได้เข้าไปหาหญิงนั้นถึงที่อยู่ ครั้นถึงแล้วได้กล่าวกับหญิงนั้นดังนี้ว่าคุณนายขอรับหากคุณนายไม่ลำบากใจพวกเราขอพักในเรือนพักแรมสักหนึ่งคืนนางกล่าวว่าหากพระคุณเจ้าผู้เข้ามาก่อนอนุญาตก็เชิญพวกท่านพักแรมได้พวกคนเดินทางจึงเข้าไปหาท่านพระอนุรุทธะถึงที่พักครั้นถึงแล้วจึงกล่าวกับท่านพระอนุรุทธะดังนี้ว่าท่านขอรับถ้าท่านไม่ลำบากใจ พวกกระผมขอพักในเรือนพักแรมสักหนึ่งคืนท่านพระอนุรุทธะกล่าวว่าเชิญท่านทั้งหลายพักเถิดครั้งนั้นแหลหญิงนั้นมีจิตรักใคร่ในท่านพระอนุรุทธะตั้งแต่แรกเห็นดังนั้นนางจึงเข้าไปหาพระเถระถึงที่พักครั้นถึงแล้วจึงกล่าวกับท่านว่าพระคุณเจ้าอยู่ปะปนกับคนพวกนี้ไม่สะดวกทางที่ดี ดิฉันควรจัดเตียงข้างในห้องถวายพระคุณเจ้าท่านพระอนุรุทธะรับนิมนต์โดยดุษณีภาพครั้นแล้วนางจึงจัดเตียงข้างในห้องถวายด้วยตนเองแล้วแต่งตัวประพรมเครื่องหอมเข้าไปหาพระเถระถึงที่พักครั้นถึงแล้วจึงกล่าวกับท่านพระอนุรุทธะนั้นดังนี้ว่าพระคุณเจ้าพระคุณเจ้ารูปงามน่าดูน่าชม ส่วนดิฉันก็รูปงามน่าดูน่าชมทางที่ดีดิฉันควรเป็นพัญญาของพระคุณเจา้าเมื่อนางกล่าวอย่างนี้ท่านพระอนุรุทธะได้นิ่งเสียแม้ครั้งที่สองแม้ครั้งที่สามหญิงนั้นก็กล่าวกับท่านพระอนุรุทธะนั้นดังนี้ว่าพระคุณเจา้าพระคุณเจ้ารูปงามน่าดูน่าชมส่วนดิฉันก็รูปงามน่าดูน่าชมทางที่ดี ขอให้พระคุณเจ้ารับตัวดิฉันและสมบัติทั้งปวงเถิดแม้ครั้งที่สามท่านพระอนุรุทธะก็ได้นิ่งเสียลำดับนั้นนางจึงเปลื้องผ้าออกเดินบ้างยืนบ้างนั่งบ้างนอนบ้างต่อหน้าพระเทระทีนั้นพระเทระสำรวมอินทรีย์ไม่แลดูไม่พูดกับนางหญิงนั้นคิดว่าหน้าอัศจรรย์ไม่เคยมี คนส่วนมากส่งทรัพย์มาให้เราร้อยกหาปณะบ้างพันกหาปณะบ้างแต่พระสมณะรูปนี้เราอ้อนวอนก็ยังไม่ปรารถนาที่จะรับตัวเราและสมบัติทั้งปวงจึงนุ่งผ้าแล้วน้อมศรีรษะลงแทบเท้าท่านพระอนุรุทธะขอขมาว่าพระคุณเจ้าดิฉันได้กระทำความผิดเพราะความโม่เขาเบาปัญญาที่ได้กระทำอย่างนี้ ขอพระคุณเจ้าจงให้อภัยโทษแก่ดิฉันเพื่อสำรวมต่อไปพระเทระกล่าวว่าน้องหญิงเอาเถิดการที่เธอได้ทำความผิดไปเพราะความโมง่เขลาเบาปัญญาที่ได้กระทำอย่างนี้เพราะเหตุที่เห็นความผิดเป็นความผิดแล้วแก้ไขให้ถูกต้อง,ข,องข้อนั้นอาตมายอมรับเพราะการที่บุคคลเห็นความผิดเป็นความผิดแล้วแก้ไขให้ถูกต้องและสำรวมต่อไป นี้เป็นความเจริญในวินัยของพระอริยะครั้นราตรีนั้นผ่านพ้นไปหญิงนั้นได้เอาของเคี้ยวของฉันอย่างดีประเค้น่านพระอนุรุทธะด้วยตนเองกระทั่งท่านพระอนุรุทธะฉันเสร็จและมือจากบาทจึงอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควรท่านพระอนุรุทธะได้ชี้แจงให้หญิงนั้นผู้นั่งอยู่ณที่สมควรเห็นชัดชวนให้อยากรับเอาไปปฏิบัติ เราจะให้อาถานแกล้วกล้าปลอบชโลมใจให้สดชื่นร่าเริงด้วยธรรมิกถาลำดับนั้นยิงนั้นซึ่งท่านพระอนุรุทธะได้ชี้แจงให้เห็นชัดชวนให้อยากรับเอาไปปฏิบัติเราจะให้อาถานแกล้วกล้าปลอบชโลมใจให้สดชื่นร่าเริงด้วยธรรมิกถาแล้วได้กล่าวกับท่านพระอนุรุทธะว่าพระคุณเจ้าภาษิตข,ของท่านชัดเจนไพเราะยิ่งนะัก พระคุณเจ้าภาสิของท่านชัดเจนไพเราะยิ่งนักพระคุณเจ้าประกาศธรรมแจ่มแจ้งโดยประการต่างๆเปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิดบอกทางแก่ผู้หลงทางหรือตามประทีปในที่มืดด้วยตั้งใจว่าคนมีตาดีจกเห็นรูปพระคุณเจ้าดิฉันนี้ขอถึงพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะ ขอพระคุณเจ้าจงทรงจำดิฉันว่าเป็นอุบาสิกาพูดถึงสรณะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนตลอดชีวิตจากนั้นพระเถระเดินทางไปกรุงสาวัตถีแล้วแจ้งเรื่องนั้นให้ภิกษุทั้งหลายทราบบรรดาภิกษุผู้มักน้อยพากันตนําหนิประนามโพนธนาว่าชะไหนท่านพระอนุรุทธะจึงนอนร่วมกับมาตุคามเล่า ครั้นภิกษุเหล่านั้นตําหนิท่านพระอนุรุทธะโดยประการต่างๆแล้วจึงนําเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบทรงประชุมสง์บัญญัติสิกขาบทลําดับนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งให้ประชุมสง์เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุทรงสอบถามท่านพระอนุรุทธะว่าอนุรุทธะทราบว่าเธอนอนร่วมกับมาตุคามจริงหรือ ท่านพระอนุรุทธะทูลรับว่าจริงพระพุทธเจ้าค่าพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงตำหนิว่าอนุรุทธะฉะไหนเธอจึงนอนร่วมกับมาตุคามเล่าอนุรุทธะการกระทำอย่างนี้ไม่ได้ทำคนที่ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใสแล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายยกศิกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้พระบัญญัติก็ภิกษุใดนอนร่วมกันกับมาตุคาม ต้องอาบัติปาจิตตีเรื่องพระอนุรุทธะจบศสิกขาบทวิพังคำว่าก็ใดคือผู้ใดผู้เช่นใดนี้ที่พระผู้มีพระภาคตรัสว่าก็ใดคําว่าภิกษุมีอธิบายว่าชื่อว่าภิกษุเพราะเป็นผู้ขอนี้ที่พระผู้มีพระภาคทรงประสงค์เอาว่าภิกษุในความหมายนี้ ที่ชื่อว่ามาตุคามได้แก่หญิงมนุษย์ไม่ใช่นางยักษ์ไม่ใช่นางเปรตไม่ใช่สัตว์ดิริชานตัวเมียหญิงมนุษย์นั้นโดยที่สุดกระทั่งเด็กหญิงซึ่งเกิดในวันนั้นหญิงโตกว่านี้ไม่ต้องกล่าวถึงคำว่าร่วมกันคือด้วยกันที่ชื่อว่าที่นอนได้แก่ที่นอนมีเครื่องมุงทั้งหมดมีเครื่องบังทั้งหมดหรือมีเครื่องมุงส่วนมาก มีเครื่องบางส่วนมากคำว่านอนความว่าเมื่อดวงอาทิตย์อัสดงเมื่อมาตุคามนอนภิกษุก็นอนต้องอาบัติปาจิตตีเมื่อพิกษุนอนมาตุคามก็นอนต้องอาบัติปาจิตตีหรือทั้งภิกษุและมาตุคามนอนต้องอาบัติปาจิตตีภิกษุลุกขึ้นแล้วกลับไปนอนอีกต้องอาบัติปาจิตตีบทภาชนีเติกกะปาจิตตี มาตคค women, er Eat, andan, magic, man, ุคามภิกษุสำคัญว่าเป็นมาตุคามนอนร่วมกันต้องอาบัตปาจิตตีมาตุคามภิกษุไม่แน่ใจนอนร่วมกันต้องอาบัตปาจิตติมาตุคามภิกษุสำคัญว่าไม่ใช่มาตุคามนอนร่วมกันต้องอาบัตปาจิตตีทุกกฎที่นอนมีเครื่องมุงเครื่องเดียวมีเครื่องบางเครื่องเดียวภิกษุนอนร่วมกันต้องอาบัตทุกกฎ ภิกษุนอนร่วมกันกับนางยักษ์นางเปรตบรรดาหรือสัตว์เดรัจฉานตัวเมียต้องอาบัตทุกกฎไม่ใช่มาตุคามภิกษุสำคัญว่าเป็นมาตุคามต้องอาบัตทุกกฎไม่ใช่มาตุคามภิกษุไม่แน่ใจต้องอาบัตทุกกฎไม่ใช่มาตุคามภิกษุสำคัญว่าไม่ใช่มาตุคามไม่ต้องอาบัตอนา,าปติวาระภิกษุต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัต คือหนึ่งพิกษุนอนร่วมกันในที่นอนมีเครื่องมุงทั้งหมดแต่ไม่มีเครื่องบังทั้งหมด,มหมด 2. ภพิกษุนอนร่วมกันในที่นอนมีเครื่องบังทั้งหมดแต่ไม่มีเครื่องมุงทั้งหมด 3. ภพิกษุนอนร่วมกันในที่นอนไม่มีเครื่องมุงส่วนมากไม่มีเครื่องบังส่วนมาก 4. ภพิกษุนั่งในเมื่อมาตุคามนอน 5. ภพิกษุนอนมาตุคามนั่ง หกภิกษุนั่งและมาตุคามก็นั่งเจ็ดภิกษุวิกลจริตแปดภิกษุต้นบัญญัติทุติยสหเสยสิกขาบทที่หกจบหนึ่งมุสาวาทวั์เจ็ดธรรมเทศนาสิกขาบทว่าด้วยการแสดงธรรมเรื่องพระอุทายี สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพ,พุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของอนาทะิบนิกเศรษฐีเโค,ครุงสาวัตถีสมัยนั้นท่านพระอุทายีเป็นพระประจำตระกูลในกรุงสาวัตถีเข้าไปหาตระกูลหลายตระกูลเช้าวันหนึ่งท่านครองอันตรวาสกถือบาจีวรเข้าไปยังตระกูลหนึ่งสมัยนั้นหญิงแม่เรือนนั่งอยู่ที่ประตูเรือน ลูกสะพ้ายนั่งอยู่ที่ประตูห้องนอนท่านพระอุทายีเข้าไปหาหญิงแม่เรือนนั้นถึงตัวครั้นถึงแล้วได้แสดงธรรมใกล้หูนางขณะนั้นลูกสะพ้ยเกิดความคิดขึ้นมาว่าสมณะรูปนี้เป็นชายชู้ของแม่ผัวหรือผู้เลี้ยวแม่ผัวครั้นท่านพระอุทายีแสดงธรรมใกล้หูหญิงแม่เรือนแล้วจึงเข้าไปหาหญิงสะพยถึงตัว ครั้นถึงแล้วจึงแสดงธรรมใกล้หูนางขณะนั้นหญิงแม่เรือนเกิดความคิดขึ้นมาว่าสมณะรูปนี้เป็นชายชู้ของลูกสะพ้ยหรือพูดเกี่ยวลูกสะพ้ยครั้นท่านพระอุทายีแสดงธรรมใกล้หูลูกสะพ้ยแล้วก็จากไปทีนั้นหญิงแม่เรือนได้กล่าวกับลูกสะพ้ยว่านี่แน่นางตัวดีสมณะรูปนั้นกล่าวอะไรกับแก หญิงสะพ้ายตอบว่าท่านแสดงธรรมเจ้าคะ่ะแล้วคุณแม่ล่ะพระคุณเจ้าพูดอะไรหญิงแม่เรือนตอบว่าท่านก็แสดงธรรมแก่แม่เหมือนกันหญิงแม่เรือนกับลูกสะพ้ายนั้นจึงตำหนิประนามโพลธนาว่าฉไหนพระคุณเจ้าอุทายีจึงแสดงธรรมใกล้หูมาตุคามเล่าพระธรรมกถึกควรแสดงธรรมเสียงชัดเจนเปิดเผยมิใช่หรือ พวกภิกษุได้ยินหญิงทั้งสองตำหนิประนามโพนธนาบรรดาภิกษุผู้มักน้อยจึงตำหนิประนามโพนธนาว่าฉชไหนท่านพระอุทายีจึงแสดงธรรมแก่มาตุคามเล่าครั้นภิกษุเหล่านั้นตําหนิท่านพระอุทายีโดยประการต่างๆแล้วจึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบทรงประชุมสง์บัญญัติสิกขาบท ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งให้ประชุมสงฆ์เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุทรงสอบถามท่านพระอุทายีว่าอุทายีทราบว่าเธอแสดงธรรมแก่มาตุคามจริงหรือท่านพระอุทายีทูลรับว่าจริงพระพุทธเจ้าค่ะพระผู้มีพระภาคพ,พุทธเจ้าทรงตำหนิว่าโมคบุรุษฉไหน,นเธอจึงแสดงธรรมแก่มาตุคามเล่า การประทําอย่างนี้ไม่ได้ทําคนที่ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใสแล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้พระบัญญัติก็ภิกษุใดแสดงธรรมแก่มาตุคามต้องอาบัติปาจิตตีสิกขาบทนี้พระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติไว้แก่ภิกษุทั้งหลายอย่างนี้เรื่องพระอุทายีจบเรื่องอุบาสิก,กา สมัยนั้นผู้อุบาสิกาพบภิกษุแล้วนิมนต์ว่าพระคุณเจ้าขอนิมนต์พระคุณเจ้าแสดงธรรมเถิดภิกษุทั้งหลายกล่าวว่าน้องหญิงการแสดงธรรมแก่มาตุคามไม่เหมาะผู้อุบาสิกากล่าวว่าขอนิมนต์พระคุณเจ้าทั้งหลายโปรแสดงธรรมสักห้าถึงหกคำก็ได้แม้เพียงเท่านี้พวกดิฉันอาจเข้าใจธรรมได้พวกภิกษุก็ยังปฏิเสธว่า น้องหญิงการแสดงธรรมแก่มาตุคามไม่เหมาะพากันยำเกรงอยู่จึงไม่ยอมแสดงธรรมพวกอุบาสิกาจึงพากันตําหนิประนามโพลธนาว่าชะไหนพระคุณเจ้าทั้งหลายพวกเราอาราธนาอยู่ยังไม่ยอมแสดงธรรมพวกภิกษุได้ยินอุบาสิกาตําหนิประนามโพลธนาจึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบลําดับนั้น พระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมมีกาถาเพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุแล้วรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่าภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้แสดงธรรมแก่มาตุคามได้ห้าถึงหกคำแล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายยกศีกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้พระอนุบัญญัติอันหนึ่งภิกษุใดแสดงธรรมแก่มาตุคามเกินห้าถึงหกคำต้องอาบัติปาจิตตี สิกขาบทนี้พระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติไว้แก่ภิกษุทั้งหลายอย่างนี้เรื่องอุบาสิกาจบเรื่องพระชาพักคีสมัยนั้นพวกภิกษุฉะพักคีทราบว่าพระผู้มีพระภาคทรงอนุญ,ญาตให้แสดงธรรมแก่มาตุคามได้ห้าถึงหกคำจึงให้บุรุษไม่รู้เดียงสานั่งใกล้กๆแล้วแสดงธรรมแก่มาตุคามเกินห้าถึงหกคำ ผู้ภิกษุผู้มักน้อยพากันตําหนิประนามโพลธนาว่าฉชไหนพวกภิกษุชาพักค,คีจึงให้บุรุษไม่รู้เดียงสานั่งใกล้ๆแล้วแสดงธรรมแก่มาตุคามเกินห้ถึงหกคำเล่าครั้นภิกษุเหล่านั้นตําหนิพวกภิกษุชาพักขีโดยประการต่างๆแล้วจึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบทรงประชุมสง์บัญญัติสิกขาบท ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งให้ประชุมสงฆ์เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุทรงสอบถามผู้ภิกษุชาพักคีว่าภิกษุทั้งหลายทราบว่าพวกเธอให้บุรุษไม่รู้เดียงสานั่งใกล้กๆแล้วแสดงธทาแก่มาตุคามเกินห้าถึงหกคำจริงหรือพวกภิกษุชาพักคีทูลรับว่าจริงพระพุทธเจ้าค่ะพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงตำหนิว่า โมฆะบุรุษทั้งหลายฉนไหนพวกเธอจึงให้บุรุษไม่รู้เดียงสานั่งใกล้ๆแล้วแสดงธรรมแก่มาตุคามเกินห้าถึงหกคำเล่าโมฆะบุรุษทั้งหลายการกระทําอย่างนี้ไม่ได้ทําคนที่ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใสแล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้พระอนุบัญญัตินหนึ่งภิกษุใดแสดงธรรมแก่มาตุคามเกินห้าถึงหกคำ ต้องอาบัติปาจิตตีเว้นไว้แต่มีบุรุษรู้เดียงสาอยู่เรื่องพระชจพักค,คีจบศิกขาบทวิพังคำว่าอันหนึ่งใดคือผู้ใดผู้เช่นใดนี้ที่พระผู้มีพระภาคตรัสว่าอันหนึ่งใดคำว่าภิกษุมีอธิบายว่าชื่อว่าภิกษุเพราะเป็นผู้ขอ นี้ที่พระผู้มีพระภาคทรงประสงค์เอาว่าภิกษุในความหมายนี้ที่ชื่อว่ามาตุคามได้แก่หญิงมนุษย์ไม่ใช่นางยักษ์ไม่ใช่นางเปรไม่ใช่สัตว์ติรจชานตัวเมียแต่เป็นหญิงที่รู้เดียงสาสามารถรับรู้ถ้อยคำสุภาษิตและคําทุพภาษิตคําหยาบและคําสุภาพที่ชื่อว่าเกินห้าถึงหกคำได้แก่เกินกว่าห้าถึงหกคำ ที่ชื่อว่าธรรมได้แก่พุทธภาสิตสาวกภาสิตหรือศีภาสิตเทวดาภาสิตที่ประกอบด้วยอัตที่ประกอบด้วยธรรมคำว่าสแสดงคือสแสดงเป็นบทต้องอาบัตปาจิตตีทุกทุกบทแสดงเป็นอักษรต้องอาบัตปาจิตตีทุกทุกอักษรคำว่าเว้นเว้แต่มีบุรุษรู้เดียงสาอยู่คือยกเว้นเว้แต่มีบุรุษผู้รู้ความอยู่ด้วย บุรุษที่ชื่อว่าเป็นผู้รู้เดียงสาคือสามารถรับรู้ถ้อยคำสุภาษิตทุกภาษิตคำหยาบและคำสุภาพบทภาชนีติกะปาจิตติมาตุคามภิกษุสำคัญว่าเป็นมาตุคามแสดงธรรมเกินห้าถึงหกคำต้องอาบัติปาจิตติเว้นไว้แต่มีบุรุษรู้เดียงสาอยู่มาตุคามภิกษุไม่แน่ใจ แสดงทมเกินห้าถึงหกคำต้องอาบัตปาจิตตีเว้นเวนแต่มีบุรุษรู้เดียงสาอยู่มาตุคามภิกษุสำคัญว่าไม่ใช่มาตุคามแสดงทมเกินห้าถึงหกคำต้องอาบัตปาจิตตีเว้นเวนแต่มีบุรุษรู้เดียงสาอยู่ติกกะทุกกฎภิกษุแสดงธรรมแก่นางยักษ์นางเปรตบันดกหรือสัตว์ดิรชานตัวเมีย ซึ่งแปลงร่างเป็นหญิงมากกว่าห้าถึงหกคำต้องอาบัตทุกกฎเว้นไว้แต่มีบุรุษรู้เดียงสาอยู่ไม่ใช่มาตุคามภิกษุสำคัญว่ามาตุคามต้องอาบัตทุกกฎไม่ใช่มาตุคามภิกษุไม่แน่ใจต้องอาบัตทุกกฎไม่ใช่มาตุคามภิกษุสำคัญว่าไม่ใช่มาตุคามไม่ต้องอาบัตอนาปติวาระภิกษุต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัต คือหนพิกสุที่แสดงธรรมโดยมีบุรุษรู้เดียงสาอยู่ด้วย2ภิพิสุแสดงธรรมเพียง5้าถึง6คำสามพิกสุแสดงธรรมต่ำกว่าห้าถึงหกคำสี่พิกสุลุกขึ้นแล้วมานั่งแสดงธรรมต่อไปอีก5้าพิกสุแสดงธรรมในที่ที่มาตุคามลุกขึ้นแล้วนั่งลงอีก6กพิกษุแสดงธรรมแกมาตุคามอื่นต่อเ ภิกษุถูกถามปัญหาแล้วแสดงธรรมแก่มาตุคามผู้ถาม 8. ภิกษุแสดงธรรมเพื่อคนอื่นแต่มีมาตุคามฟังอยู่ด้วย 9. ภิกษุวิกลจริต 10. ภิกษุต้นบัญญัติธรรมเทศนาสิกขาบทที่7จบ